ก็กำลังจะเข้าเรื่องนี้เลยครับพ่อครับเรื่องของผมเห็นรอยสักพ่อเต็มตัวเลยทีนี้อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของการสักอาจารย์สักของพ่อเนี่ยเป็นใครแล้วพ่อวิชาสักของพ่อนี่เป็นยังไงทำไมวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาถึงแบบมาให้พ่อสักกันเยอะ
นี่แหละ เข้าใจไหม คือเริ่มเดิมทีอ่ะพ่
ครับ
อผมเขาก็สัก
อ่าครับครับ
พ่อผมเขาก็สัก
ครับ
นะพ่อผมตอนสมัยนั้นเขา พ่อผมเป็นทหารบกสมัยรัชกาลที่6
โอ้
และเป็นสัปเหร่อหลวงด้วย
เป็นสัปเหร่อหลวงด้วย
ถ้าสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เสด็จเตี่ยเนี่ย
ครับ
ทหารเรือเนี่ยทหารเรือทหารบกไม่ค่อยถูกกันนะบางกระบือ
ครับ
จะตีกันอยู่เรื่อย
ครับ ครับ
เพราะ เกจิอาจารย์ที่เกิดเยอะอยู่แถวบางลำพูเนี่ยเยอะ
อืม ครับ
เลยรุ่นปรมาจารย์รุ่นเรียกว่า100 กว่าปี200 ปีนู่นน่ะถ้าอยู่ถึงป่านนี้
ครับ ครับครับ
นะรุ่นนั้นน่ะเยอะ
อืม ครับ
เขาก็ไปสักกันอะไรกันคือต่างคนต่างเหนียวกันทั้งนั้น
อ๋อ คือ
นั่นน่ะ
ครูบาอาจารย์สมัยนั้นก็สักกันมา
มัน
สืบทอดกันมาสืบทอดกันมา
มาสืบทอดกันมาก็อย่างเนี้ยหลวงพ่อลุนเนี่ยหลวงพ่อลุนเก้ายอดเนี่ยวัด
อ๋อครับครับ
นี่เสือลุนนะเป็นเสือนะ
อืมครับ
เห็นไหม
ครับ
อ้าว
อืม
แล้วทำไมขลัง
ครับผม